นิโคลัส มิเคลสันครับโดดเด่นมากๆ นี่คือแบ็คขวาที่เป็นคลาสยุโรปจริงๆนะครับพอมาเล่นกับเอเชียสู้ได้เลย ยิง 1 กับแอสซิสต์อีก 1 Timing and Space ดีมากนะครับวิ่งเข้าไปหาฟุตบอลโหม่งได้ดีโหม่งได้คม แล้วก็โหม่งได้อย่างเฉียบขาดนะฮะทำประตูให้กับทีมชาติไทยตีเสมออิรักเมื่อวานนี้ได้สำเร็จ สุดท้ายขอบคุณแฟนบอลไทยทุกคนที่ร่วมเชียร์มาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ขอบคุณมากๆครับนี่ก็เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นครับว่าสปิริตของทีมโดยเฉพาะกัปตันทีมเนี่ยได้บอกแล้วครับว่าสปิริตของทีมดีและทุกคนยังเชื่อมั่นในแนวทางวิธีการนะครับฝึกสอนของมาโน่ โพกิ้ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Changsuek Story ครับเรื่องราวของช้างศึกครับเล่าผ่านจอนนะครับในช่องทางช้างศึกเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับวันนี้ครับผมก็มาพร้อมกับเรื่องราวเจาะลึกครับหลังจากทีมชาติไทยชุดใหญ่จบการแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับครั้งที่ 49 ทีมชาติไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นแชมป์สมัยที่ 16 ได้นะครับแต่ผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ปีที่แล้วเราไม่สามารถที่จะเข้าชิงชนะเลิศนะครับไปจบอันดับที่ 3 ปีนี้ครับเข้าชิงครับสู้ได้อย่างสนุกครับเสมออิรัก2-2 ก่อนที่จะแพ้จุดโทษนะครับแล้วก็คว้ารองแชมป์มาครองได้แม้จะไม่ได้ไปถึงดวงดาวนะครับแต่ว่าก็เรียกได้ว่าได้ใจได้กำลังใจนะครับได้ความประทับใจจากแฟนบอลพอสมควรเลยครับวันนี้ผมจะมาเล่าภาพรวมทั้งหมดครับทั้งเรื่องในสนามแล้วก็เรื่องนอกสนามความประทับใจต่างๆที่เกิดขึ้นที่มองเห็นจากการแข่งขัน Kings Cup ครั้งนี้เรื่องของในสนามก่อนครับภาพรวมผลงานของทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับเราถือว่าสอบผ่านครับเพราะว่า Kings Cup ในครั้งนี้เนี่ยเรานำอีก3ชาติที่มีเลเวลแล้วก็เรื่องของคะแนน FIFA Ranking ที่มากกว่าเรานะครับเป็นทีมระดับสูงกว่าในเอเชียเนี่ยมาแข่งกับเราทั้งหมดนะครับก่อนที่เราจะไปแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกนะครับรวมไปถึงเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่จะต้องไปเจอกับทีมที่เหนือกว่าเก่งกว่ามีเลเวลที่มากกว่านะครับ Kings Cup ครั้งนี้เราเลือกอิรักครับอันดับ 70 ของโลกมีอินเดียครับอันดับที่ 99 ของโลกแล้วก็มีเลบานอนครับอันดับที่ 100 ของโลกนะครับมาแข่งขันกับเราที่ประเทศไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยเราเนี่ยอยู่อันดับที่ 113 ของโลกครับและนัดแรกครับเราเนี่ยสามารถเอาชนะเลบานอนได้2-1 แล้วก็นัดที่2เนี่ย90 นาทีเราเสมอกับอิรัก2-2 ครับอิรักเนี่ยเป็น ranking อันดับ 70 เลยนะแล้วก็ไปแพ้จุดโทษครับเพราะฉะนั้นเราได้คะแนน FIFA Ranking 2 นัดติดต่อกันครับและมันอาจจะทำให้ทีมชาติไทยครับสามารถขยับอันดับเข้าใกล้อันดับ 110 ของโลกอีกครั้งหนึ่งได้นะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นครับในครั้งนี้เนี่ยเราขาดนักเตะที่เป็นนักเตะดาราชั้นนำในแนวรุกเนี่ยหลายคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นชนาธิปสงกสินครับอันนี้มีอาการบาดเจ็บนะครับจากเกมไทยลีกกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับสุพนัทเหมือนตานี่เพิ่งบินไปเบลเยียมนะครับหลังจากที่มีการทำเรื่องของเอกสาร อะไรเรียบร้อยนะครับตอนนี้ไปอยู่กับ OH Leuven กำลังจะปรับตัวเพื่อที่จะต่อสู้ในลีกยุโรปนะครับแล้วก็มีทางด้านของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับนี่ก็ต่อสู้กับการปรับตัวเช่นเดียวกันที่อุระวะเรดไดมอนด์นะครับที่เจลีกแล้วก็ไม่มีสุภชัยใจเด็ดนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับนักเตะเหล่านี้ก็ถือว่ามีผลพอสมควรครับแต่ว่ามาโน่โพกิ้งก็สามารถเอาตัวรอดได้นะครับไม่มีนักเตะเหล่านี้แต่ว่า2นัดเนี่ยสามารถทำได้3ประตูนะครับแล้วก็ทำประตูได้กับทีมชาติอย่างเลบานอนแล้วก็อิรักซึ่งถือว่าเป็นทีมในระดับที่อยู่ในเลเวลเอเชียเลยนะฮะที่อยู่เหนือกว่าเพราะฉะนั้นภาพรวมถือว่าทำได้ดีครับสำหรับมาโน่โพกิ้งแล้วก็นักเตะไทยแล้วก็วิ่งสู้ฟัดสู้ได้ดีจริงๆนะครับกับ2เกมนี้แล้วเราได้เห็นกฤษดากาแมนกับวีระเทพป้อมพันธ์นะครับในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเราได้เห็นคู่นี้นะครับยืนแดนกลางกันรอบชิงเนี่ยมาโน่ก็ใช้เอเลียสดอลลอกับพรรษานะครับที่มีรูปร่างสูงใหญ่เป็นเซนเตอร์2รายนะครับซึ่ง2รายนี้เนี่ยก็คงวางไว้เพื่อที่จะไปชนกับนักเตะระดับเอเชียที่รูปร่างสูงใหญ่กว่ามาตรฐานนักเตะไทยนะครับส่วนกองกลางเนี่ยก็ใช้ทั้งกฤษดากาแมนกับวีระเทพนะครับในการที่บู๊แล้วก็ holding บอลช่วยกันอยู่ตรงกลางแล้วก็มีสารัตอีกรายนึงเนี่ยที่ปกติแล้วจะเล่นมิดฟิลด์เบอร์6นะครับขึ้นไปสูงกว่าหน่อยนึงเป็นมิดฟิลด์เบอร์10แต่ว่าช่วยไล่บอลเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นจากเกมเมื่อวานมันทำให้เกมแดนกลางของเราเนี่ยต่อสู้กับทางด้านของอิรักได้นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีคำถามนิดนึงว่า ในเรื่องของมิดฟิลด์เบอร์10เนี่ยมันอาจจะไม่มีใครที่สามารถที่จะยืนตรงนั้นแล้ววิ่งเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษมันไม่มีชนาทิพย์นั่นแหละครับพูดง่ายๆนะครับส่วนภาพรวมอื่นๆก็ถือว่าโอเคนักเตะที่น่าจะได้ใจแล้วก็ได้รับคำชมมากๆอีกหนึ่งรายนั่นก็คือนิโคลัสมิเคลสันครับโดดเด่นมากๆนี่คือแบ็คขวาที่เป็นคลาสยุโรปจริงๆนะครับพอมาเล่นกับเอเชียสู้ได้เลยยิง1กับแอสซิสต์อีก1ครับนัดแรกเนี่ยแอสซิสต์ด้วยเท้าซ้ายนัดที่2เนี่ยใช้ลูกโหม่งนะฮะ Timing and Space ดีมากนะครับวิ่งเข้าไปหาฟุตบอลโหม่งได้ดีโหม่งได้คมแล้วก็โหม่งได้อย่างเฉียบขาดนะฮะทำประตูให้กับทีมชาติไทยตีเสมออิรักเมื่อวานนี้ได้สำเร็จเพราะฉะนั้นภาพรวมของฟุตบอลถือว่าสอบผ่านครับอันนี้ไม่ได้มีข้อกังขาใดๆนะครับแม้ว่าเราจะจบเพียงแค่อันดับที่2ของศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ในครั้งนี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าชื่นชมครับผมมองว่าเป็นเรื่องของสปิริตทีมนะครับสปิริตทีมในทัวร์นาเมนต์นี้ของทีมชาติไทยถือว่าดีมากนะครับแม้ว่าเราจะจบอันดับที่2นะครับผมขอยกคำพูดของอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับหลังจากที่จบเกมเนี่ยแน่นอนว่าแฟนบอลก็อาจจะไปโยนแพะบาปให้กับเรื่องของการเปลี่ยนตัวของมาโน่นะครับเรื่องของการใช้ปฐมพลในการยิงจุดโทษและเป็นคนที่ยิงจุดโทษไม่เข้ามาโน่เนี่ยเป็นคนเลือกนะครับจิ้มเลือกนักเตะ3รายนะครับ ที่เข้ามาในช่วงท้ายเกมนะครับปกเกล้าวนันท์ทิติพันธ์พ่วงจันทร์รวมไปถึงปฐมพลเจริญรัตนพิรมนะครับ3รายนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมเลยซึ่งแน่นอนครับเขาลงมายิงจุดโทษทั้ง3คนเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่ามาโน่เนี่ยเลือก3รายนี้แหละนะครับที่จะลงมายิงจุดโทษแต่ว่ามีรายหนึ่งนั่นก็คือปฐมพลยิงไม่เข้าซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดูเหมือนว่าธีรทรเนี่ยจะเป็นคนที่พยายามที่จะรวบรวมสปิริตครับเป็นคนที่ห้าวหาญได้โพสต์บอกว่าทุกคน support คุณมาโน่โพกิ้งจงเชื่อมั่นในตัวเองและแนวทางของคุณต่อไปยังมีรายการคัดฟุตบอลโลกและเอเชียนคัพรอพวกเราอยู่มิกกี้ก็คือปฐมพลนะไม่มีอะไรต้องเสียใจก่อนหน้านี้เราชนะด้วยกันเกมนี้เราแพ้เราก็แพ้ด้วยกันเงยหน้าลุกขึ้นสู้ใหม่อย่าอ่อนแอให้ใครเห็นสุดท้ายขอบคุณแฟนบอลไทยทุกคนที่ร่วมเชียร์มาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ขอบคุณมากๆครับนี่ก็เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นครับว่าสปิริตของทีมโดยเฉพาะกัปตันทีมเนี่ยได้บอกแล้วครับว่าสปิริตของทีมดีและทุกคนยังเชื่อมั่นในแนวทางวิธีการนะครับฝึกสอนของมาโน่โพกิ้งรวมไปถึงบอกน้องมิกกี้ปฐมพลว่าเอ้ยยิงไม่เข้าไม่เป็นไรเพราะตัวเขาเองก็เคยยิงไม่เข้าจำกันได้ไหมฮะเขาเคยยิงไม่เข้าในเกมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกครับที่ประเทศเวียดนามนะครับยิงที่หมีดิ่งสเตเดียมยิงไม่เข้าจุดโทษมันไม่ใช่ว่ามันจะยิงกันเข้าทุกคนฮะแล้วก็อีกรายหนึ่งที่ยิงไม่เข้าในเกมด้วยซ้ำนะครับในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยธีรศิลป์แดงดาได้ยิงจุดโทษและก็ยิงไม่เข้าครับเพราะฉะนั้นแม้แต่ธีรศิลป์ที่เป็นดาวยิงเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้แม้แต่ธีรทรที่จิตใจห้าวหาญก็เคยยิงจุดโทษไม่เข้าเพราะฉะนั้นแพ้ก็แพ้ด้วยกันครับชนะก็ชนะด้วยกันครับนี่เป็นสปิริตทีมที่ดีครับมาที่ภาพรวมของการจัดการแข่งขันกันบ้างภาพรวมของการจัดการแข่งขันอาจจะมีคำถามนิดนึงครับในช่วงตอนแรกที่มีเรื่องของการจำหน่ายบัตรนะครับที่อาจจะมีความล่าช้าแต่ว่าภาพรวมของการจัดการแข่งขันบรรยากาศของเกมน่าชื่นชมครับแล้วก็สิ่งที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งครับในเกมนัดชิงชนะเลิศเมื่อวานนี้มีความเสียวนะฮะ สองทุ่มครึ่งเตะยังไม่ได้ครับเพราะว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับน้ำขังเป็นจุดๆเลยนะครับประมาณสัก สองทุ่มยี่สิบ สองทุ่มครึ่งเนี่ยโอ้ยเอาแล้วเลื่อนไปถึง สองทุ่มสี่สิบห้า ก็ยังเตะไม่ได้แต่พอ 3 ทุ่มปุ๊บพอฝนหยุดในระดับหนึ่งครับกลายเป็นว่าเตะได้แล้วก็พื้นที่น้ำขังที่เห็นน่ะที่มันขังกันเนี่ยมีการระบายน้ำที่ดีอันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับว่าสมโภช700 ปีถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่มีการระบายน้ำที่ยอดเยี่ยมประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงหลังจากฝนเริ่มซาลงก็สามารถที่จะทำการแข่งขันกันต่อได้นะครับแล้วก็แฟนบอลเองก็น่าชื่นชมมากๆเมื่อวานไปกันเต็มความจุเพราะว่าเราก็คาดหวังการเป็นแชมป์ Kings Cup อีกครั้งหนึ่งในรอบ 6 ปีครับตามหาแชมป์สมัยที่ 16 กันอยู่นะครับเมื่อวานฝนตกลงมาอย่างหนักแค่ไหนทุกคนยังสู้อยู่ทุกคนยังคอยเชียร์ทีมชาติไทยคอยเชียร์ช้างศึกตัวนี้อยู่แล้วก็ส่งเสียงเชียร์ครับกันแบบสนุกกึกก้องเลยครับแต่ว่าโอเคอาจจะไม่ได้แชมป์นะครับแต่บรรยากาศของเกมบรรยากาศของการจัดการแข่งขันภาพรวมถือว่าดีครับแล้วก็อยากให้มีการต่อยอดนะครับสำหรับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต่อยอดต่อไปครับ Kings Cup ครับครั้งต่อๆไปก็โอเคอาจจะวนไปจังหวัดในภาคอื่นๆกันบ้างไปภาคอีสานไปภาคใต้ไปภาคตะวันออกครับเพื่อให้แฟนบอลเนี่ยในแต่ละภาคแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาได้สัมผัสกับช้างศึกเขาได้ สัมผัสกับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับแล้วก็บรรยากาศก่อนเกมบรรยากาศของภายในจังหวัดทุกอย่างครับมันมีการตื่นตัวมีนักท่องเที่ยวมีแฟนบอลจากกรุงเทพมีแฟนบอลจากภาคอื่นๆนะครับก็เดินทางเข้าไปที่เชียงใหม่ผมว่าจังหวัดอื่นๆจังหวัดต่างๆครับตอนนี้ก็อยากที่จะได้รับเกียรติในการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเช่นเดียวกับเชียงใหม่แล้วเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันคุ้มค่านะครับมีนักท่องเที่ยวมีแฟนบอลเข้าไปมีเรื่องของเม็ดเงินมีหมุนเวียนมากขึ้นนะครับระบบเศรษฐกิจภายในจังหวัดมีหมุนเวียนมากขึ้นบรรยากาศต่างๆลูกเด็กเล็กแดงครับที่ได้เข้าไปดูนักเตะทีมชาติไทยตัวเป็นๆครับโอ้โหก็ตื่นเต้นครับได้แรงบันดาลใจนะครับจากการจัดการแข่งขัน Kings Cup ในครั้งนี้แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมีความพิเศษสุดครับทีมชาติไทยฮะมีการเปิดให้ชมการฝึกซ้อมด้วยที่โรงเรียนปิ้นรอยัลนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมของการจัดการแข่งขันสนุกตื่นเต้นเร้าใจครับแม้จะจบที่2แต่ก็น่าประทับใจครับมีความดราม่าในสนามครับแต่สุดท้ายก็เราสามารถตีเสมอและยื้อไปถึงจุดโทษได้มีความสนุกสนานมีบรรยากาศที่ดีนะครับนอกสนามยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับให้กำลังใจนักกีฬาและตามเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับไม่ว่าจะอยู่ที่สนามไม่ว่าจะอยู่ที่เชียงใหม่ไม่ว่าจะเดินทางจากกรุงเทพเดินทางจากที่ไหนไปนะครับหรือแม้แต่แฟนบอลที่ไม่ได้สะดวกไปนะฮะรอชมรอเชียร์นักเตะทีมชาติไทยผ่านหน้าจอนะครับไทยรัฐทีวีผ่านหน้าจอ AIS Play นะครับดูแบบถูกลิขสิทธิ์ขอบคุณแฟนบอลทุกคนจริงๆครับพวกเราเนี่ยคือแฟนบอลที่เรียกได้ว่าเป็น We Support Thailand นะครับแพ้ชนะไม่สำคัญไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับเราจะ support ช้างศึกตัวนี้ตลอดไปครับแล้วก็ใครที่เชียร์นักบอลคนไหนนะครับใครที่ชอบนักบอลคนไหนก็สามารถไปตามเชียร์เขาได้นะครับสุดสัปดาห์นี้รีโวไทยลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน matchday ต่อไปตามเชียร์นักเตะช้างศึกในศึกรีโวไทยลีกครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมา We Support Thailand เชียร์ช้างศึกกันอีกครั้งหนึ่งครับในเดือนหน้าเราจะบุกไปเยือนจอร์เจียแล้วก็เอสโตเนียที่ทวีปยุโรปครับเป็นการอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ครั้งสุดท้ายแล้วครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของมหกรรมที่มันเป็นช่วงมหกรรมฟุตบอลแบบขนาดใหญ่ของสำหรับพวกเราแล้วนะฮะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนครับและฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายในเดือนมกราคมโอ้โหเรื่องราวของช้างศึกยังมีเรื่องราวให้พูดถึงกันอีกเยอะฮะวันนี้นะครับ Changsuek Story ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็สัปดาห์หน้าครับผมจะนำเรื่องราวของช้างศึกเรื่องไหนมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันโปรดติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ